โอ้เสร็จได้ยังกันเนี่ย ฮะ ของมาเยอะเหรอ
มาช้า
แต่ไม่เยอะใช่ไหม
เบียร์ไม่มา
เอ้า
ไม่เยอะมากเยอะอยู่แต่ว่าถ้าเบียร์มาเนี่ยเยอะ
ระเบียร์พอขายไหม
โอ้โห พอเลยเต็มโกดังอยู่
บอก
แต่เบียร์ของไอ้แพ็คสามอ่ะมันไม่มา
เป็นไรขายแพ็คหนึ่งอ่ะ โอ้วันนี้สาวๆถูกดีครับยังไม่เสร็จจาก การเก็บของเนาะหรือว่าจัดของเข้าสต็อก
ให้อัดวิดีโอครับ เนาะการอัดถึงตู้ อาจจะไม่ตัดจะไม่
ว่าไงครับอันนี้คนนี้สาวด้วยวะนี่ ช่วยกับเขาด้วยวะไหนจับมือเลยแล้วคนเก่งแล้ว จับมือแล้ว
ไม่แตงโม
โอ้ครับพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศในร้านเราครับช่วง1 ทุ่มครับ ร้านเรามีแต่สาวสวยๆครับ สาวถูกดีพี่น้องพยายามลงทุกๆวันจะได้ขายออก จะได้ดัง FC มีเรามีแต่เจ้าของร้านถูกดีเท่านั้นเลยครับผม หนูทำไมหนูหิวข้าวเหรอ หนูหิวข้าวเหรอคะ อันนี้เฝ้าทุกวันไม่ออกไปไหนไหมนี่ อยู่ทั้งวันเลย อยู่ในร้านทั้งวันมาช่วยขายของ
ใช่ปากกา ทำเป็นปากกาไม่ได้
โอ้บรรยากาศครับผม ให้ชมทุกๆวันได้ขายดีไหมเนี่ย ถึงหมื่นยัง
ไม่ดูเลย
ฮะ
ไม่ใจของไม่ดูเลย
<laughs> ไม่รู้เลย
บอกเขามาบ่ายสาม
ฮะ 16,000ว้าวันนี้ครับ แตะที่ 16,000 บาทครับผม กับยอดขายยังไม่ เรียกว่าไงยังไม่ถึง เวลาปิดร้านเลยครับ ยิงเบียร์
ยัง
ยังเร็วเนาะวันนี้น่าจะแตะที่เกือบ 20,000 แน่นอน ก่อนจะปิดร้านครับเพราะว่าข้างนอกนี่มีเสียงอึกทึกครึกโครมอยู่ น่าจะเสียเงินให้กับร้านทุกดีเราอีกเยอะหลายชุดอยู่
ของไว้ของขวัญเด็ก
ไม่รู้แม่ใครพ่อใครนะครับข้างนอกอ่ะสมุกระเวงไปหมดเลย ต้องปิดประตูครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียงเล็ดลอดเข้ามาพี่น้อง
แม่อะไรให้แม่
เขาเป็นสาวอย่าว่าเขา นี่น่ารักครับน้องน้ำตาล น้องน้ำตาล
ข้าวเช็ดปากเลย
นี่ฮะดูหน้าตาครับดั้งก็หักแต่ฟังเพลงเกาหลี <laughs> มีหนุ่มๆที่ไหนสนใจน้องโดนัทคะน้องนัทอยากได้อะไร ได้ดั้ง <laughs> สวยครับถ้ามีดั้งขึ้นมาเนี่ยดูไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยสวยแน่นอน หลานสาวผมสวยแน่นอนถ้ามีดั้ง มีดั้งสองคนเหลืออีกคนที่ยังไม่มีดั้งครับพี่น้อง ความฝันของหนูคืออะไร ดั้งค่ะ <laughs> หยอกหยอกครับพี่น้อง พวกเราก็สนุกสนานกันไปพี่น้องเนาะ FC พวกเราก็อย่าถือสา เราก็ให้ดูบรรยากาศของการค้าการขายวันนี้ครับของร้านถูกดีพวกเรา วันที่ของมาช้า มาบ่ายแล้วเมื่อกี้ มาบ่ายมากๆเลย มาบ่าย 3ค่ะ ก็เลยเร่งมือกันจัดอย่างเต็มที่ครับอ่ะ ตอนนี้ก็คือว่าจบละ วันนี้ยอดขายน่าจะทะลุเกือบ 20,000ที่น้องเนาะเพราะตอนนี้1 ทุ่มก็ได้ไปประมาณ 16,000 17,000 ไปแล้วครับเนาะเหลืออีกเล็กน้อยก็จะถึง20,000ครับเนาะ น่าจะถึงครับวันนี้ อะไรออกดีที่สุดวันนี้
เหล้าเบียร์
เหล้าเบียร์เนาะ วันนี้แค่ยังไม่ถึง วันที่แค่วันที่ 29ครับพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นพรุ่งนี้นี่กระจายแน่นอน ชุมชนแถวบ้านเรากินแบบอุตลุด แล้วก็ 31 นี้ เต็มที่แล้วพี่น้อง ปิด4 ทุ่มบ่31 <laughs> นี่ก็ตั้งวงข้างนอกรอเลยนะ หนุ่มๆมาแน่นอนอ่ะ3-4 ทุ่มเนี่ยหนุ่มๆมาแน่นอน
ตาเอ้ยลุกเร็ว อันนี้ไม่เขาซื้อหรือเปล่าไหน ขอยนัด นัดซื้อ มันสวยดี
กี่บาท
จ้า200เท่าไหร่นะ26
29
9
สินค้ามาใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆได้ดูครับ FC พวกเราถ้าได้ดู บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับ ได้เห็นอะไร เอ๊ะ ผ้าห่มสวยๆพี่น้องของถูกดีครับ น่ารักจังเลยพี่น้อง น่ารักที่สุด อ่ะขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนเพจขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมครับคลิปนี้ก็สั้นๆครับพี่น้องเนาะยอดขายก็ถือก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ วันนี้พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นกว่านี้ครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราครับสวัสดีครับ